เอาละครับ สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel
นี่ครับ
funova นะครับ เรียกว่าจิตใจยังห่อเหี่ยวจากเมื่อกี้อยู่นะครับ
เหี่ยว
แต่ว่าถึงจะจะห่อเหี่ยวยังไงแล้วแต่เรายังมีสโนฮาซาร์ดให้แก้ตัวนะครับสโนฮาซาร์ดมีอะไรบ้างนะครับ
นั่นน่ะเด็ก
มีเป้าเจี้ยน เอเอ
แน่นอน เอเอ
นะครับ เอส เอ อาร์ แล้วก็มีทางด้านของน้องชื่ออะไรนะ
ฉันจำชื่อพ่อหนุ่มน้อยไม่ได้ว่ะ
เอาเป็นว่าหนุ่มน้อยแท็ปเปอร์ของเรานะครับ เอสเอ
เออ
อาร์
อ่ะ
นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีราคาจริงหรือเปล่านะครับ แต่ที่ญี่ปุ่นมีราคา
อืม
นะครับ ก็เอาเป็นว่าอ๋อกรูชา
อ๋อใช่กรูชา
อ่ากรูชานะครับ ก็มาลุ้นกันดูว่าบล็อกนี้ปู่จะได้อะไรนะครับ แต่ก็ใจลึกๆเลย อยากได้เป้าเจี้ยน เอ เอ
อืม
นะครับ เออหรือมันจะมีอีกตัวหนึ่งคือถงเชี่ยน
อ๋อสมเช่น
แต่จริงๆจริงอยากได้เป่าเจี้ยนมากกว่านะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตัดเข้าสู่ภาพมุมบนกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราตัดเข้าสู่ภาพมุมบนกันแล้ว และเราก็จะเฉือนแบบสวยๆเหมือนเดิม เฉือนทำไม
ไม่รู้อ่ะคุณ
นั่นน่ะสิ อย่างล่าสุดที่เราดูคลิปอะไรนะ น้องแพตตี้ unbox นะ
อืม
ที่น้องโยน
โยนน้องโยนไปเลย
น้องขยำกล่องทิ้งซะโสสงสารไอ้นี่เลยนะครับอาร์ตทอยแต่ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่าเราจะไม่ทำอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาไว้เก็บการ์ดนะครับ เปิดแล้วก็ต้องเก็บนะครับ เอาละ ป๊อกกี้เรียบร้อยครับ สวยงามนะครับ
ฉันชอบจัง
เออชอบไอ้ระบบนี้จังเลย รู้สึก
เหมือนเราได้นั่งแกะขนม
ใช่ แล้วเราก็โดนซีลพลาสติกออกก็ไม่เป็นไรนะครับ
ทั้งที่ มาฉันเลือกฝั่งเดิมของฉัน
รอบนี้มันจะเหี่ยวเหมือนรอบที่แล้วไหมเนี่ย คือเปิดไม่เจอเกือบทั้งคลิปเลยนะครับ
เราจะเหี่ยวทุกคลิปไม่ได้สิ
เฮ้ยแต่ว่าคลิปมิวเรายิ่งใหญ่ เอาจริงคลิปมิวเรายิ่งใหญ่มาก
ใช่ใช่
ใครที่ยังไม่ดูนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ
เปล่าผู้สนับสนุนให้มาอย่างยิ่งใหญ่
ใช่ เนมาเคโลนะครับ โอราทิปนะครับ เลิฟ อุ้ย
เฮ้ย
ใบแรกฉันก็มาแล้ว
อะไร
อี เอ็กซ์ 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 หมัด อี เอ็กซ์ หมัด อะไรวะ โอโคริซารุ
ใช่
อา
อ่า
โคโนโยซารุนะครับ นี
ว้าว
่ เรียกว่าตัวนี้ชื่อว่าอะไร พิโรธโกรธแค้นนะครับ ใส่หนึ่งจี้ตี ตียี่สิบตาม สามารถวางโซดาเมจสูงสุด สิบสอง ตัวบนโปเกมอนนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ตามจำนวนที่วางนะครับ ใบละยี่สิบพูดง่ายคือมันเหมือนเอามานี่เหมือนกันนะ เอามาต่อยอุดเหมือนกันเนาะ
เออ
เพราะมันวางที สมมติว่าวางแค่เท่าไหร่นะ ห้าลูกก็จะตีหนึ่งร้อยก็ยังไม่ตายวะต้องตีเท่าไหร่
อืม
ต้องวางเจ็ดลูกนะครับ ต้องวางไม่ให้เจ็ดลูกดิเท่าไหร่นะ เจ็ดป่ะ เจ็ดลูกคูณสองเป็นร้อยสี่สิบคูณสองอีกทีหนึ่งก็จะเป็นอ่าสองร้อยแปดวางเจ็ดลูกนะครับตีพุทตายนะครับ
เจ็ดมั้ง คำถามคือไปเล่นติดลูกไม่ดีกว่า
นั่นน่ะสิเป็นเรื่องติดลูกน่าจะดีกว่านะครับลืมๆเมื่อกี้ไปนะครับ
ฉันดีกว่า
อะไรก็ไม่รู้นะ
ว่าตัวอะไรเนี่ยคีรา
อิริอิราเมะ
คิรามิว่ะ
โกจิมู
โกจิมู
อ่านี่ต้องใช้นะครับเดลโก้
เดลโก้ บีควีนแล้วก็อัน
อ่าอาเมอร์กาแบบเกลือๆนะครับ
ไปดีกว่าโคตรเกลือเลย
อ่า
ไปดีกว่าโคตรเกลือ
ของฉันนะครับ เออแต่ตัวเมื่อกี้ต้องใช้เอ้ยไม่ต้องใช้นี่หว่าร่างกลาง
มันล่างกลาง
เคโมเมะนะครับอาเมทามะนะครับโอราทิปอุ้ยนี่ เอ อาร์ มาก่อนเลยนี่ตัวนี้ต้องได้ใช้นะครับ
ทำไมอาร์ตมันดูแบบเป็นนี่เนาะ
เดินทางสายลุงนะครับเซบีเอะนะครับตัวตั้งต้นของอ่าตัวไดโนเสาร์นะครับ
อ่ะ
ชื่ออะไรวะ
อะไรไม่รู้อะจำจำชื่อ
จำไอ้นี่ได้แล้วเบคคาลิเบอร์นะครับ
เออจำชื่อเป็นภาษาอังกฤษเลย
จำชื่อภาษาอังกฤษไปเลยแล้วกันนะ แบ็คคาลิเบอร์นะครับ
อ่ะเฮ้ยแต่ว่าน่ารักดีว่ะ
เออฉันชอบฉันชอบเซตนี้ฉันชอบ
เออไปแล้วอะไรเนี่ยพิกาโลโคอะไรเนี่ย
พิกาโรโค อาร์ โอ การาสึนะครับแมงกี้โอ้ยนมชูกำลัง
เมงกี้อ่ะ อ่ะไม่ใช่ยาคูเหรอ
มันเขียนว่านมชูกำลัง
ยาคู
การ์ด การ์ดนี้นะครับจะใช้ตอนที่จำนวนรางวัลของเราเหลือมากกว่าพูดง่ายคือเกมตาม นะครับใช้แล้วจะฮิวหกสิบนะครับถือว่าเป็นการ์ดที่ดีนะครับ
อืม ก็
ก็เกมตามก็ถือว่าทำให้เราอึดขึ้นอีกหน่อยนะครับ
นิดนึง
ไซโด อาร์ โอ การาสึนะครับยากิคาบุริมาริริวนะครับแล้วก็คันเบ็ดชั้นยอดนะครับนี่เลยการ์ด item ชั้นดีนะครับเลือกการ์ดโปเกมอนและการ์ดพลังงานพื้นฐานของเรารวมกันสูงสุดสามใบนะครับในตำแหน่งทิ้งการ์ดให้ฝั่งข้ามดูแล้วกลับเข้าสำรับนะครับนี่ถือว่าเป็นของใช้งานในชุดนี้เลยนะครับ
มา
อืม
ดิฉันเริ่มด้วยซีดี
นี่ไง เซ บี เอ ตัวนี้ได้ใช้วางแยกไว้เลย
อืม
ก็คือตัวเดียวกับเมื่อกี้ที่เป็น เอ อาร์ นะครับ
อ่าแล้วก็นกปักกี้
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
อ๋อโทษโทษโทษนี่โชโด
อ่า
แล้วก็น้องเพนกวิน
แล้วก็ แล้วก็
หมดเลย
หมดแล้ว
โคตรแห้งไปดีกว่า
แห้งนะครับไปแบบแห้งๆนะครับ
ทำไมฝั่งฉันมันแห้งจังเลย
โคโคการะนะครับโคจิมูนะครับ อ่า
อเมธามะ
ไม่มีอะไรนะมาริวเหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้แม่งเหมือนตองเมื่อกี้เลยนะครับเหมือนก๊อปปี้กันมานะครับก๊อปปี้โชว์
อ่ามาแล้วอุ้ยคุณปาวานน่ารักจุงอุ้ย
ยาบาช่างนะครับ
ยาบาชาอันนี้อะอะเมอามาไมโกะ
อ๋อแล้วก็มิมิคิว
อ่า มีคิวแล้วก็หมดแล้ว
อ่ามิมิคิวทำอะไรได้วะทำไมฉันไม่คุ้นเลย อ่าถ้าโปเกมอนนี้จะไม่รับท่าต่อสู้จากโปเกมอนที่เป็น อี เอ็กซ์ กับ V นะครับก็เรียกว่ามากันเป็นเป็นเป็นตัวกัน อี เอ็กซ์ กัน V ตัวใหม่นะครับเรียกว่ามาแทนทางด้านของเอ่ออะไรวะ มาแทนด้านด้านของไอ้มิวแทงนะครับเซบีเอนะครับแมนกี้นะครับอามาแคจิแล้วก็ยาโดคิง
อ๋อ อุ้ย แบบเพอร่า
แล้วก็ คุณปิญญานะครับ
กูอ่านเป็นปัญญาเลย
ตอนแรกก็อ่านปัญญานะเลือกพลังงานพิเศษที่อยู่บนโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามทุกตัวนะครับถอดทิ้งตัวละหนึ่งใบนะครับก็ไม่รู้ว่าได้ใช้หรือเปล่าแต่ก็อ่ะแยกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ะ เป็นบ้างคิรามิ ไอ้นี่ ยาริคิโมโนะ
อืมฮ่าฮ่า
อ่ายามิกะคาราสึ
ยามิคาราสึนะครับ
อ่าอันนี้อะไรอีลาฟ อีลาฟโลใช่ไหม
ยีรับรอไม่รู้ทำอะไรได้นะครับ
ป่ามันเป็น
อ่ะเอาเป็นว่าเมื่อโปเกมอนหมดเมื่อโปเกมอนนี้หมดสภาพนะครับแล้วฝ่ายเรา ทอยเหรียญหนึ่งครั้งถ้าออกหัวฝ่ายตรงข้ามไม่ได้การ์ดรางวัลนะครับ อ่ะก็ก็โอเคนะ
เออ
ก็ ไม่รู้เรียกว่าโอเคไหมนะครับส่วนยามิกาลสึนะครับเป็นปีกสามัคคีนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ต้องใช้เล่นนะครับ
เอาไว้เล่นกับฟลามิงโก
อ่า ใช่เล่นกับฟลามิงโก้แล้วก็เน้นกับอ่าไอตัวนกนั่นชื่ออะไรนะไอ้นกนางแอ่นครั้งที่แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
อ่าล่ะฉันจะมาแบบเร็วๆแล้วกันดึงข้างหลังขึ้นเลยด้านนะ มาแบบ อืดอ่ะไม่มีอะไรนะครับ ก็ไม่มีอะไรโอ้ยนี่นี่ได้ได้ยามิคาราสึตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่มันทำอะไรได้ใน turn ฝ่ายเราเมื่อนำการ์ดใบนี้ออกมาวิทยาการ์ดแค่หนึ่งครั้งเลือก สำรับการ์ดหรือตำแหน่งที่การ์ดฝ่ายเราตำแหน่งนี้ ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเลือกการ์ด support จากในนั้นเอาขึ้นดู อ่าถ้าดูให้บอกข้ามดูให้ให้ดูให้สับสำรับการ์ดก็คือเอากลับเข้าไปใน อ๋อ ก็คือเลือกในตำแหน่งหลุม
อ่ะ
หรือตำแหน่งไอ้ที่ในตำแหน่ง deck
อืม
เออแล้วก็เลือก support ขึ้นมือ
อืม
ใช้ได้ตอนโวอย่างเดียวนะครับก็ถือว่าก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่ามันก็มีอะไรที่แบบลงมาแล้วหาเลยไง
อ่ะมาต่อกันดีกว่านี่ น้องแมลงกุ้งกิ้ง
อืม
ยาดง
ยาดม
อะไรอะคามูมู
คาโมเมะเฮ้ยมายัง
เหมือนเหมือนใช่แป๊บนึง
เหมือนใช่
เอาใบสุดท้ายออกก่อน
เหมือนใช่
เนี่ยมันฟอยล์แบบสวยเกินอ่ะ
ใช่หรือเปล่า เฮ้ยเทรนเนอร์เทรนเนอร์ใช่
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
และเทรนเนอร์รอบนี้ต้องเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงไอ้
กูชา
กูชาไงกูชา
เทรนเนอร์
มึงต้องดูข้างหน้าแล้วมึงไม่ต้องมาดูตรงนี้แล้ว
มันก็อยากรู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นเทรนเนอร์อย่างเดียวอ่ะมันไม่เขียน support หรอ
นั่นน่ะดิ แต่แต่แต่ข้างหน้าใคร
โอ้ชัดเลย
ใคร
หรือเปล่าไม่ใช่ยังไม่ชัดลืมไปเดี๋ยวนี้ขอบมันเป็นแบบนี้ ชัดเลย
ชัดเลย
เอส เอ อาร์ ปิญญา
กู ไอ้
แม่ง เอส เอ อาร์ ด้วย คือไม่รู้ว่าจะราคาเท่าไหร่เลยนะแต่ใบนี้ฉันเปิดคือที่เมื่อกี้เห็นว่าดำๆคิดว่าใช่มันแล้วล่ะ
อืม
เออ โอ้โหแม่งเอ้ยปิญญา
ปัญญาเอ้ยไอ้ปัญญาเอ้ยกูเซต
แซดเลยนะครับสองกล่องแซด
โอ้ย
โอ้แล้วนี่ trainer support นี่กูช่า
นี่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 เอาคนนี
เอาค้นนี้สิโว้ยอ่ะ
อะ
อันนี้ก็ได้อ้าวเฮ้ยไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยนี่
เดี๋ยวมึงจะมาเป็นปัญญาสองคนไม่ได้
นี่บล็อก double ปัญญา
ปัญญา
นี่มันเป็นบล็อกที่ฉลาดที่สุดเท่าที่กูเคยเปิดมาแล้ว
ปัญญาปันสุข
นี่เอ้ยบล็อกปัญญา บล็อกปัญ double
กูขอกู
double ปัญญา
กูขอกูชาสองคน ได้ไหมที่ไม่ใช่ปัญญาสองคน
เปิดแบบบล็อกเดียวได้เบิ้ล triple ปัญญานี่เป็นไง โอ้สุดยอด
เอาไปทำคอนเทนต์ได้เลยเนี่ยปัญญาปันสุขสามคนเลยเนี่ย้
โอ ยเหนื่อยเลย
โอ้
คือ support นะฝั่งกูชาก็ไม่ได้ว่าจะดีอะไรนะครับ แต่ว่าโอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้ อยู่ดีๆ
แต่เราจะควรโอ้ยดีไหม เอส เอ อาร์ มันก็ไม่ได้แบบออกกันง่ายๆนะ
แต่แต่แต่มึงก็มาเป็นปัญญาปันสุขสองคนน่ะ
ยูกิโน่นะครับแต่ในพวกนี้ยังอยู่นะจะฟื้นฟู เอช พี อ่าโปเกมอน ทั้งสองฝ่ายทุกตัวไม่ได้นะพูดง่ายๆคือล็อกกันฮิวนะครับ
เฮียเปิดเปิดทีกูเศร้าไปหมดแล้วเนี่ยโอ้
โอ้ยซูเนโอมานี้
กูพูดไม่ถูกเลยเฮียโปเกมอนชื่อเฮียอะไรเนี่ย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 กูอยากได้คนนี้กูไม่ได้อยากได้ปัญญาปันสุขอะไรนี่
อืม มัน มันมันจะมีใบที่สามไหม
ฮะ
คือมันมีโอกาสจะออกใบที่สามไหม
ไอ้เฮียมึงยังจะหวังนี่ดอ
คือแบบ คือเออกูจะต้องหวังมันอีกไหมคือ เอส เอ อาร์ มันมาแล้วนะครับแล้วก็ เอส อาร์ มันก็มาแล้วนะครับคือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่ามันควรจะมีใบที่สามไหมนะครับ
เออกูนี่
ถ้ามันมีใบที่สามผมก็คือคนเก่งจริงๆและนี่เจ็ดสิบนะครับพลังจิตมิมิคิว
ไอ้นี่ได้ไหมแบบ เจ็ดสิบ
ไม่ใช่อีกนะครับ
โอ้โหแมลงขี้มาเลย
แมลงขี้มาเลย
โหแม่งโซแซด
คือไอ้มิมิคิวมันมี
กูเอาไป
เอ อาร์ หรือเปล่าก็ไม่รู้เลยนะพูดไปก่อนด้วย
นั่นน่ะดิกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แม่งแซดไปหมดเลย
โอ้ยเจ็บตัว
เจ็บตัวเพียงโกรธ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเป่าเจี้ยนอย่างน้อย
เป่าจี ดีนะกูยังได้เป่าเจี้ยนนะวิ
อย่างน้อยก็ได้เป่าเจี้ยนมาตัวหนึ่งนะครับโอ้ย
รูปกล่องนี้ของเราคือปัญญาปันสุข
เราควรจะดีใจไหมเอาจริงๆเนี่ย
คือมันถ้ามันเป็นนานจมุกกูจะดีใจมากเลยแต่ว่าบล็อกเนี้ยถ้ามันเป็นกูชากูจะดีใจกว่านี้
ใช่คือต่อให้มันไม่ได้ใช้นะครับ
กูอยาก คือกูอยากให้เป็นกูชาไม่ใช่มึง
หนักข้อมาก
ใครรับซื้ออีสองคนนี้บ้างได้ไหม
ปิญญาคู่โอ้
แต่กูว่านี้น่าจะเป็นฝูงหอบเหล่ากาแหละหนุ่มน้อยร้อยห้าสิบเนี่ย
ใช่ หนุ่มน้อยร้อยห้าสิบแน่ๆเลย
ทำอะไรได้ดีกว่า
อ่ามันสามารถเลือกพลังงานพิเศษที่ติดอยู่บนโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม ทุกตัว
อืม
ถอดทิ้งตัวละหนึ่งใบ
อืม
ก็คือถอดทั้งสนามเลยแต่ว่าใครมันจะไปติดอ่า energy พิเศษทั้งสนามก็ไม่รู้นะครับโอเค
ไม่น่ามีอ่ะน้อย
อ่า ก็อันนี้ก็จบไปแบบแห้งๆนะครับถึงแม้จะได้
แห้ง
เอส เอ อาร์ แต่ก็รู้สึกไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะครับ
เท่าไหร่เลย
แล้วที่มันได้ได้เบิ้ลด้วยนะครับได้ เอส อาร์ ด้วยนะครับเรียกว่าหนักข้ออยู่เหมือนกันนะครับโอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้พวกเราก็ลากันตรงนี้เลยขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ